อู้ยดูมันโดด นี่โอ้ย ดูครับโอ้ย ใส่สวยใส่สวยโอ้ย ใส่คันเดียวครับโอ้ย โอ้โหมาครั้งแรกหมานะครับ โอ้โหปลาอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดึงดูดึงอู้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  ไปครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้พามา ปักเบ็ดนะครับผมมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกนะฮะ มาในเหยื่อไส้เดือนครับวันนี้มาปักเบ็ดกับพี่หัดแต่ว่าพี่หัดไปใส่ข้างบนนู้นนะครับผมก็เลือกลองมาใส่ตรงข้างล่างนี้ดูนะครับหมายนี้ยังไม่มาเคยมาใส่แล้วประมาณ3 ปีที่แล้วพี่น้องก็ปลากินดีอยู่ครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับมาเย็นเลยพี่น้อง รอพี่หัดแกเลิกงานแกไปขุดไส้เดือนครับผมก็ขุดไส้เดือนรอไว้นะครับ เอาเบ็ดมา50หลังครับ นี่ใหม่ๆเลย ใครเจอคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจกับช่องผจญภัยที่บ้านนอกอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ฝนยังรินอยู่ตลอดเวลาเลยพี่น้องออกมาแล้วก็6 โมงกว่าแล้วครับ รอพี่หัดแกขุดไส้เดือนอยู่ เมื่อวานออกจับเขียดเขียดไม่ออกเลยครับ ได้ประมาณ 4-5 ตัวเอง เดี๋ยววันนี้ฝนตกทั้งวันเลยเดี๋ยวออกหาจับเขียดเขียดน่าจะออกเยอะอยู่พี่น้อง ปักให้แน่นครับ บรรยากาศดีมากครับ มีฝนเล่นดินตลอดเวลาครับ ไม่รู้ว่าหมายนี้เป็นยังไงครับเงียบเหลือเกิน เงียบเงียบพี่น้อง ข้างล่างนี่ไม่มีน้ำเลยครับเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูข้างบนว่าพอจะมีน้ำไหม นะครับ ไปใส่เบ็ดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ เดี๋ยวใส่เขียดใส่เบ็ดเสร็จเดี๋ยวจะไปปัก หาจับเขียดครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับเพราะว่า ในโทรศัพท์มันยังไม่มืดหรอกแต่ว่าข้างนอกนี่คือมืดแล้วนะฮะแล้วก็ฝนรินๆด้วยพี่น้องเด็กกลัวจะเป็นอันตรายกับโทรศัพท์นะครับ ขออนุญาตใส่ก่อนใส่เสร็จแล้วค่อยมาว่ากันนะครับผม เดี๋ยวใส่เสร็จวางแผนว่าจะไปจับเขียดต่อครับ ก็เดินส่องตามคันนานี่เลยแล้วก็ พอดีเห็นที่ผ่านมาเห็นเขาไถแปรอยู่เขาเตรียมจะปลูกมันนะฮะ เดี๋ยวเราไปจับเขียดกัน ไปครับ โอเคครับทุกคนใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ แล้วก็มาเจอคันนี้ครับผม โอ้โห หลุดหรือเปล่าครับหรือยังอยู่ เชือกตึงครับเบ็ดโค้งเลยครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับ อยู่ไหมเนาะ อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้โหหลุดพี่น้อง โอ้โหน่าเสียดายครับ เดี๋ยวเสียเดือนครับ ไม่อยู่ครับผม ได้ยินเสียงปลาตีตั้งนานเลยครับเดี๋ยวใส่เบ็ดอยู่ครับ นึกว่าตีตรงคันนาครับผม โอ้โหหลุดครับโอ้โหไอปูครับ ดูครับ เฮ้ มีหน้าอะไรเหยื่อหมดไวครับ นี่ครับ ตัวปัญหา คันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ อันนี้เหยื่อหมดเดี๋ยวเขาใส่เหยื่อแป๊บนึง เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ อุ้ยดูมันโดด อุ้ย อุ้ยดูตัวใหญ่ไหม อุ้ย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 นี่หลุดนี่หลุด อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ อู้อู้ อู้หลายขีดอยู่ตัวนี้ครับ โอ้ พันหญ้าพี่น้องโอ้ ครับโอ้ โอ้เบลอพี่น้อง โอ้ ไอตัวที่หลุดไซส์นี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ แม่มาแล้วเต็มเลยครับ โอ้ โหโดด โดดกระจายเลยครับคันนี้ครับ ฝนมันตกพี่น้อง โอ้ ใจบึ้มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด แพ็คครับผมใส่ถุง ใส่ครั้งใส่ครั้ง เอา เดี๋ยวได้ ขอปลดปลาก่อนครับ มาแล้วแต้มแรกครับ มาแล้วมาแล้ว ทีเด็ดเดี๋ยวไส้เดือนครับผม สองชั้นนี่ครับกันหลุด <laughs> กัน เชือกหลุดครับ โอเคครับผม ขอใช้เหยื่อแป๊บนึงครับ โอเคครับผม เดินมาเห็นเบ็ดมี action ครับนี่ครับ กับคันนี้ครับ คันนี้โอ้หลุดครับผม หลุดนะฮะคันนี้หลุด คันนี้ครับ ติดปลาไหมอุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย มาเลย โอ้ยขาวโอโละเลยน้อง ไอช่อนครับ ใส่กำลังห้าวครับ มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม อย่างเจ๋วเลยโอเคไปใส่ถุงครับ เดี๋ยวจะเดือนหน่อยนี่ นี่ครับ กำลังรุ่นนะครับ จับเขียดมาแล้วนะพี่น้อง เขียดน่าจะพอใส่อยู่ ไม่รู้ว่าใครมา ใส่เบ็ดหรือมาส่องปลานะครับ กลัวโดนมาดูเบ็ดผมมากเลยอยู่ใกล้กันเลยครับ คลิปที่แล้วก็เพิ่ง เอาปลาผมไป <laughs> ดีที่ไม่เอาเบ็ดไปด้วย แม่ลืม เอาเขียด ไม่ชอบเลยพี่น้องคนที่ชอบดูเบ็ดคนอื่นเนี่ย ผมโคตรเกลียดเลย ดูเบ็ดแล้วเอาปลาไปด้วยเนี่ย ไม่ว่าจะเอาปลาหรือจะเอาเบ็ดเนี่ยไม่ชอบเลยครับ เกี่ยวใต้คางครับ โอเค ขอใส่แป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้มีเสียงปลาตีซ้ำแล้วนะครับ จะไปดูแล้วพี่น้องเหยื่อเดี๋ยวค่อยทีหลัง ไปดูเบ็ดก่อนครับ อยู่แถวนี้แหละ ไป โอ้ยเสียงตีดังใช้ได้อยู่ ขออย่าให้หลุดเลย ไม่รู้ว่าคันไหนครับ ภาพไม่ชัดต้องขออภัยพี่น้อง เบ็ดอยู่ไหนวะ อุ้ยคันนี้หรือเปล่า โอ้นั่นไง นี่ เห็นแต่ตาครับโอเค ขอดึงออกก่อน นี่ เจ้าของเสียงครับ ไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่าครับ โอเคโอเค มาแล้วพี่น้อง แพ็คใส่ถุงครับ กำลังสวยเลยพี่น้อง โอ้ย ตีตุ้มตั้มตุ้มตั้มตั้งแต่ ในตัวที่สองนะครับ อุ้ยโอ้โหเกือบร่วงครับเกือบหลุดครับ ดินแรงมาก เรียบร้อยครับ3 แต้มครับผม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนี่ไง นี่โอ้ย ดูครับโอ้ย โอ้ใส่สวยใส่สวย ดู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  โอเคเดี๋ยวครับ เดี๋ยวหลุดก่อนเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้ย มาแล้วมาแล้วเหยื่อเขียดครับ อันนี้เหยื่อเขียด โอ้ยมองยากนิดนึงพี่น้องต้องขออภัยครับ โอ้ย4 แต้มครับโคตรหมานเลย ขอใส่เบ็ดขอถอน ปลดปลาครับ โอเคใส่ถุงครับ เพื่อความปลอดภัย โอ้โหใส่สวยมากเลยพี่น้อง ดู จังแจมเลย โอ้หมานขนาด ครับ ถ้าเห็นเขียดนอนอย่างนี้ ไม่เอานะพี่น้อง ปรับสายครับ ครับ ติดอีกแล้วครับผม ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ มองไม่ชัดครับผม โอ้โหดูครับโอ้โหปลาขาวพี่น้อง หรือเปล่า ปลาอะไร โอ้ยใสสวยใสสวย นี่ครับ5 แต้มครับผม โอ้โหดูนี่ได้เยอะนี่ต้มอร่อยนะรุ่นเนี้ยถ้าได้เยอะเนี่ย โอเคครับผมใส่ถุงครับ นี่ ปลาขาวครับใช่ไหม ปลาอะไรพี่น้องปลาขาว <laughs> เดี๋ยวผมจะโดน FC ว่าอีกใส่เบ็ด เซียนเบ็ดแต่ไม่รู้จักปลาครับ <laughs> โอ้โห จบเลยครับ พูดไม่ออกเลย <laughs> เขียนไม่ออกเอาความจริงมาพูดซะด้วย รู้จักปลาไม่หมดนะพี่น้อง บางชนิดผมก็ไม่รู้จักครับ พวกบ้านผม บางชนิดมันก็หายากครับ ส่วนมากจะมีแต่ปลาช่อนกับปลาหมอ ปลาหมอช้างเหยียบแต่ก่อนมีครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ โอ้โหทุกคน ผมว่าเลือเบ็ดผมหายไปไหนคันนึงครับ โอ้ดูครับ โอ้ยปลาไหลหรือว่าอะไรอะ ไม่น่าอยู่นะพี่น้อง น่าจะหลุดนะ หลุดอีกแล้วพี่น้อง ขอตั้งกล้องนี่ก่อน ป๊าด โอ้หลุดครับ พัน กับต้นผักบุ้งพี่น้อง โอ้โห เอาไม่อยู่อีกแล้วครับถ้าเป็นช่อนใหญ่นะ นี่เหยื่อไส้เดือนนะพี่น้องไม่เป็นปลาช่อนครับ หลุดอีกแล้วครับ2 คันนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีตอนเด็กนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไปจับเขียดมาได้อีกนิดหน่อยครับ นะฮะแล้วก็ไปดูเบ็ดมาแล้วปรากฏว่าไม่ได้ปลาเพิ่มนะครับ ตอนนี้รอพี่หัดอยู่นะแกย้ายเบ็ดมาอีกหมายหนึ่งเพราะว่า หมายเก่าที่แกใส่ไม่ได้ปลาเลยนะครับ ล่าสุดอัปเดตผมไปดูแกก็ได้อีก5 แต้มนะครับเท่าผมเลยแต่ว่า ผมได้ไซส์ใหญ่กว่าแล้วก็แต่ละตัวก็สวยกว่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะ แกจะพามาใส่อีกรอบนึงฝั่งนี้นะพี่น้องแต่ว่าขึ้นไปข้างบนอีก เดี๋ยวดูว่า จะมีไม้ใส่สวยๆไหมนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีกับบรรยากาศโคตรโคตรดีตอนนี้ฝนรินนะครับผม เมื่อคืนได้ไปประมาณ5 แต้มฮะ มีคนมาดูเบ็ดไหมเนาะไม่มีเนาะ มันขึ้นได้ไป5 แต้ม โอ้ ไซส์ใหญ่ไซส์หนึ่งครับผม นะครับแล้วก็ไซส์สวยๆอีก 3-4 แต้มนะครับผม โอ้เมื่อคืนถือว่าดีเมื่อคืนต้องขออภัยในเรื่องของไฟนะครับผมเดี๋ยวอนาคตผมจะซื้อเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ใช้ไหม <laughs> เดินไอ้แบบสว่างโล่เลยนะแต่เป็นเรื่องของอนาคตขอ นี่นิดนึงนะครับตอนนี้ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ นะครับค่อยๆพัฒนาไปเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะโอ้เช้านี้ครับบรรยากาศดีมาก ฝนริน นี่ครับถ้าเกิดกล้องมันมัวกล้องมัน ลายยังไงต้องขออภัยครับ โอ้โหดูข้าวข้าวหวานนะ มันแรงนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับหญ้าเยอะเต็มหมดเลย ครับบรรยากาศ คันนาเขาก็ ฉีดออกนะ ยาขยาฉีดก็ยังดีอยู่นะแต่ขบวนผมไม่ได้ไปใส่โอ้โหขนาดลกเลยนะ ก็ยาก ยาคาขึ้น สูงขนาดนั้นนะครับผมไม่กล้าไป กลัวครับกลัวตกคันนา กลัวโทรศัพท์พังครับ เกิดมีประสบการณ์ตกคันนา นะครับเฮ้ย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  โอ้ อะไรกินครับ โอ้ย ใส่คันเดียวครับโอ้ย โอ้โหมาครั้งแรกหมานะครับ โอ้โหปลาอะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงครับ มูตโมอยู่ มาถึงก็หมานแล้วครับ โอ้ไอช่อนโอ้สวยสวยโอ้ยสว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 ย โอ้ยสวยมาก โอ้ตรงนี้คันเดียวครับ กู้เบ็ดจากอีกที่หนึ่งมาเพราะว่า ไอ้กระปูมันกินครับโอเค ขอ นี่แป๊บนึง ขอใส่ถุงครับ โอ้ย สุดยอดแต้มแรกยิงหมานพี่น้อง เฮ้ยแล้วคันแรกด้วยนะ เรื่องของเรื่อง หมายนี้ตรงไหนที่ดูทรงไม่น่ามีปลามีครับ ผมมาใส่แบบมั่วๆเลยนะไม่รู้ว่ามีปลาไหมคิดในใจว่ามันจะมีปลาไหมวะ สุดยอดครับ เดี๋ยว เออ นี่ โอ้โหใหญ่ๆอย่างนั้น แจ๋ว นี่ สุดยอด ไม่มีปัญหา แต้มนี้ครับ โอเค พี่หัดน่าจะมาแล้วครับเสียงมอไซค์ ต้องหันหลังไปดูทีเนี่ย น่าจะมาแล้วแหละฝนลินครับผม บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวคืนนี้ต้องใส่ข้างบนนู่นอีกแต่ว่าไม่รู้จะได้มาใส่ตอนกี่โมงอาจจะได้มาใส่ตอน3 ทุ่มรอลูกสาวหลับครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้ใส่ถ่ายให้ดูตอนใส่นะ เนี่ยดู ข้างบนหน้าใส่นะ จะดูทางไปดิโอ้โหคันนาแบบโคตรรกอะ รกมาก หน้าใส่อยู่ข้างบน คันนาเขาเตียนดีแต่ว่าตรงช่วงเนี้ยโอ้โหดู หญ้ารกจิ๊บเลย ผมไม่กล้าเลยครับ โอ้นี่หลุด โอ้สภาพนี้ นี่คือสภาพที่ปลาหลุดครับ นี่ครับ เบ็ด เขียดมันตีขึ้นมาข้างบนครับ นี่ฮะโอ้โหกินจนหลุดครับพี่น้องเดี๋ยวดึงจนสะบัดจนหลุดอ่ะ โอ้เสียดายครับไอตัวนี้เป็นคันนี้เป็นคันแรกที่ได้ช่อนใหญ่ครับ โอ้เสียดาย น่าจะอยู่เอาไม่อยู่ นี่ไม่หมด ไม่ติดครับ อุ้ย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 ดูดึงดูดึงอู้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  อะไรครับ ใส่ไหนครับ นี่ครับเจ้าของผลงานครับ โอ้โหโอ้โหแต้มที่สองมาแล้วครับ โอ้โหขาวโอโละเลยพี่น้อง เฮ้ย แพ้ครับผม <laughs> ลืมกดอัดตอนปลดปลาครับ โอ้ยผมนี่ขี้ลืมจริงเลย ไม่ไหวไม่ไหวครับ โอ้นี่หลุดครับ นี่หลุด ไปลุ้นต่อครับ อยู่ไหนเบ็ดอยู่ไหน ไม่ติด ไม่กินครับ โอ้ผมว่าอยู่เบ็ดผมหายไปไหน โอ้โหนี่ครับ ขาวๆครับผม โอ้โห โอ้ตายครับ ตื่นแต่เมื่อคืนครับ โอ้ เสียดายครับอ่ะไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวไปย่างครับ ไอ้แร่ทอดครับผม ขอเวลาแพ็คแป๊บนึงครับ ตรงนี้คันสุดท้ายแต่ยังไม่หมดนะพี่น้อง มีเหลืออยู่ เอา เห็นนิ่งๆพี่น้อง เห็นนิ่งๆ ได้เฉย โอ้ โอ้ดูครับโอ้ยขาวโอโลเลยพี่น้อง โอ้โหเห็นนิ่งๆครับ นึกว่าไม่มีแต้ม นึกว่าไม่ติด <laughs> นี่โอ้โห โอ้ดำเมื่อมเลยพี่น้อง นะครับ ตัวดำดีมาก เห็นเบ็ดตรงๆเชือกตึงๆนิดหนึ่งนึกว่าไม่ติดครับนึกว่าพันกอหญ้า ดีว่า เดินมาดูก่อนตัดใจวะไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่า เดินมาดูให้ชัดใจให้ชัดเจนครับ ได้เฉย แต้มที่4ครับผม สนอม เอาแล้วเอาแล้ว เนี่ยมันจะหลุดมันแบบนี้ครับ เขียดมันจะเลยขึ้นมาข้างบน เสียดายครับตัวนั้นไม่รู้ว่าตัวเล็กขนาดไหนตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนครับ แต่ก็หลุดครับดิ้นจะหลุด น่าจะกินไม่จำครับ กินไปถึงว่ากินไม่ลึก ขอเกี่ยวไม่แน่นครับ อ่ะ ไปลุ้นต่อครับ สุดท้ายแล้วพี่น้อง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอา เชือกมาเป็นอะไรแบบนี้ หลุดอีกแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย อุ้ยอยู่พี่น้องอยู่ เฮ้ยไม่ใช่หลุดแล้วเหรอ โอ้จุกนุ้ย โอ้ยังอยู่ครับนี่ครับ โอ้โห ลื่นครับ นี่ครับ ใช้ได้อยู่แจ๋วอยู่ครับ ไม่รู้ภาพจะเป็นแบบไหนนะพี่น้อง ฝนมันลินตลอดครับ นี่โอเค นี่ครับ เต็มที่เท่าไหร่ที่5ใช่ไหม โอเค โอ้สนอมพี่น้อง แจ๋วแจ๋ว แจ๋วเลย ติดอีกไหม มีมาให้ลุ้นอีกไหม โอ้ไม่ติดครับ หมดแล้วครับพี่น้อง โอเคครับก็ได้มาประมาณ5แต้มครับผม 4-5 แต้มนะครับนี่ โอ้สุดยอดอยู่ ถือว่าโคตรหมาน <laughs> แถวบ้านผมตะได้ขนาดนี้คือถือว่าโคตรหมานเนี่ย50 คันนะครับมาใส่ตอน6 โมงกว่า นะฮะ ถือว่าแจ๋วเลยเมื่อคืนภาพไม่สวยไงต้องขออภัยครับผม ในคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนขออนุญาตกู้เบ็ดนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลานะครับผม เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคืนนี้น่าจะมาใส่เบ็ดตอนช่วงดึกๆครับ 2-3 ทุ่ม นั่นแหละลูกหลับแล้วค่อยได้ใส่มาได้มาใส่ครับ ขอกู้เบ็ดกันครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับช่องผจญภัยที่บ้านนอกแล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม ทางแฟนเพจด้วยนะครับผมเมาผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผมเดี๋ยว จะใส่ลิงก์ให้นะครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ